ช่วงฉะกันให้แตกสนับสนุนโดยคาร่าพลัสผิวสวยใสภายในกระชับดับกลิ่นต้องคาร่าพลัสและซันสลินเผยรูปร่างใหม่ให้ตรงใจคุณด้วยซันสลิน กลับมาแล้วค่ะสำหรับช่วงที่สองของเรานะคะช่วงฉะกันให้แตก
ค่ะ แตกไหมคะ
จะมา
เอาอีกแล้วเหรอ
จะมาพบปะอีกแล้วนะฉะกันให้แตกค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาฉะกันว่า
ค่ะ
ในเรื่องของแมวมองในเรื่องของการเป็นดาราเนี่ยมันเป็นศิลปะชั้นสูงอย่างที่พี่อ้วนพูดไว้จริงหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
และช่วงนี้ค่ะสนับสนุนโดยนะคะคาร่าพลัสนะคะและซันสลินค่ะใครนะคะที่มีกลิ่นเหม็นๆนะคะไม่พึงประสงค์ใครที่มีหน้าอกหย่อนยานนะคะใครมีผิวที่ไม่สวยนะคะคาร่าพลัสของเราช่วยคุณได้อย่างแน่นอนทำให้คุณนะคะมีความเป็นผู้หญิงกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะและใครอยากจะมีรูปร่างนะคะที่สวยเพรียวนะคะแล้วก็สุขภาพดีด้วยห้ามลืมเลยค่ะซันสลินช่วยคุณได้อย่างแน่นอนค่ะอ่า
ว้าย
อ้าว
ใครสนใจนะคะเบอร์โทรขึ้นแล้วนะจะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะเรามาเรื่องของเราใหม่
เมื่อกี้พี่แพตตี้กับซิปบอกคุณแม่
ทำไมคะ
เขามีข้อข้อข้อคิดดีๆด้วยนะ
เออเออเออยังไงยังไง
ยังไงแพตตี้
ไม่คือ
เขาบอกว่าอย่างนี้แพตตี้เขาบอกว่าบางคนเกิดมาเพื่ออะไร
ใช่หนูหนูคิดนะเ
อืม
ค่ะ
เอ๊ะ
กิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นพิธีกรมันมันมีการที่แบบเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วเห
ถูกกำหนดไว้แล้วเหรอ
มันถูกขีดไว้แล้ว
รอเหมือนเหมือนคนคนหนึ่งที่แบบมีแก้วเสียงเพื่อจะมาเป็นนักร้องโดยเฉพาะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่บางคนบางคนบางคนเสียงดีมากแต่อยากเป็นดารา
แต่ก็ไม่ได้เป็น
เอ
เออใช่ใช่
อะไร
อ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยอืม
แต่บาง
บางคนเสียงก็ไม่ได้ดีอะไรนะคะแค่มาแหวกนุ่งสั้นๆนะคะโชว์เสมออะไรไปมาก็ได้เป็นนะคะเสียงก็ไม่
ค่ะ
อืม
ได้
ไม่แต่บางแต่บางคนนะก็คือทุกอย่างรวมกันหมดอยู่ในคนเดียวกันก็มี
อ่ะแพตตี้เธอคิดว่าคน อืม อ่าสามารถทำได้
ถูก ใช
อืม
่
อ่ะเธอคิดว่าเธอตัวเธอเกิดเกิดมาเพื่ออะไร
หนูเกิดมาเพื่อเป็นหนูว่าหนูทำได้หลายอย่างนะคุณแม่
อืมแต่มัน
อ่ะ
เรา
จะต้องมีที่สุด
ที่สุดใช่ไหมจริงๆตอนแรกเลยตอนที่เป็นเด็กๆเราคิดเลยว่าเราเกิดมาเป็นนักร้อง
อืม
อืม
เออ
เพราะเราชอบร้องเพลงมากเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาเป็นพิธีกรหรือเป็นอะไรได้
อืม
มันใจรัก
ร้องเพลงเดี๋ยวร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงประกวดประกวดประกวดมาตลอด
อืม
แต่ก็ไม่ไม่ถึงที่ฝันไม่ได้
อืม
อืม
มีแบบว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้
อืม
เออ
อืม
ไม่ถึงสักทีแต่อยู่ตรงเนี้ยอยู่วนเวียนอยู่เงี้ยแต่ไม่เคยไปแตะตรงที่เราต้องการอ่ะ
อืม
เออมันไม่ที่สุดนะ
ก็เลย ใช่
แล้วตอนนี้
มันไม่ถึง
มันไม่
ตอนนี้
ที่สุด
ตอนนี้นึกออกหรือยังว่าตัวเองเป็นต้องการเป็นอะไร
ตอนนี้
มีความสุขที่สุดในการเป็น
มีความสุขที่สุดในการเป็นพิธีกร
อ่าเห็นไหม
เออ
เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นพิธีกร
ใช่
เออ
คือพี่บอกเลยว่าบางคนอ่าพิธีกรดารานักร้อง มันจะวนเวียนกันอยู่แค่นี้เนี่ยพิธีกรดารานักร้องพิธีกรดารานักร้อง
ค่ะ
เออ
คือบางคนอยากจะรวบทุกอย่างมาไว้ในตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
พี่บอกว่าการก้าวขึ้นมาก้าวแรกนะคะจะต้องหาจุดยืนของตัวเองให้ถูกต้องก่อน
ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเอาทั้งสามอย่างพี่บอกคุณตกบันไดตั้งแต่ขั้นแรกเลย
เพราะ
อืม
เอาในสิ่งที่ต้องการแล้วก็ถนัดมากที่สุดและอันอื่นมันตามมาเอง
นี่ไง
อืม
<coughs> อย่างแพตตี้เนี่ยพี่บอกเลยว่า มันเป็นเด็กที่ฉันรักนะแพตตี้เนี่ยพูดแล้วจะน้ำตาไหล
ดัง โอ้โห
อืม
คือฉันเจอแพตตี้มานานหลายปีแล้วฉันบอกแล้วอีเด็กคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นพิธีกร
อืม
แต่ทีนี้ในขณะเดียวกันแพตตี้อยากเป็นนักร้องดารานางแบบเขาก็เคยถ่ายเขาก็เคยเล่นมาหมดนะแต่เชื่อไหมฉันมองเขาว่าพิธีกร คือถ้าเกิดว่าแตกแนวไปจากที่พิธีกรก่อนที่จะดังระเบิดเนี่ยมันจะมันจะล่วงบันไดแล้วในที่สุดเขาก็เป็นที่พิธีกรที่ดีได้มันอยู่ที่ว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไรเหมือนสมัยก่อนพี่บอกเลยนะพี่เล่นหนังมาก็เยอะนะสมัยเมื่อสิบกว่าปียี่สิบปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ร้องเพลงพี่ก็ร้อง
ค่ะ
พิธีกรพี่ก็เคยเป็นมาก่อนขายเครื่องสำอางพี่พี่ทำมาทุกอย่างเลย
ค่ะ
และสุดท้ายเนี่ยพี่ถือว่าวิธีการขายของเนี่ยคือสิ่งที่พี่รักแล้วก็ถนัดที่สุดพอเดินมาถึงจุดหมายปลายทางของการขายของเสร็จปุ๊บเนี่ย step สองที่เราอยากเป็นคือเป็นอะไร
โอ้
อืม
เนี่ยมันจะต้องมาเป็นทีละ step step คือมนุษย์เราเนี่ยจะก้าวขึ้นบันไดทีละสี่ขั้นพิธีกรนักร้องขายของดาราก้าวขึ้นไปสี่ขั้นขาแหกนะคะ
โอ้จริงคุณแม่
แล้วมันจะตกบันไดมันต้องไปทีละ step step step
แต่เราต้องลองทุก
เออ
ๆ อย่างก่อนใช่ไหม
อ่า
หมายถึงเราอยากจะทำอะไรแล้วลองไป
ถ้ามีโอกาสเรา
มีโอกาสลองหมดเลย
ทำก่อน ดูซิว่ามันจะได้
ถ้ามีโอกาสได้ลองต้องลอง
ใช
หรือเปล่า
อืม่
ใช
ใช่ไหม
ลองหม่ดเลยแล้วก็มาวิเคราะห์ตัวเองมาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะมา
ใช่
ค่ะ
คอคิด
คอ
วอแหวน
วอ
วอ
วิเคราะห์แล้วก็ยอยักษ์
ยอ
แยกแยะ
มาแยกแยกแยะก่อนว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุดแล้วเดินทางนั้นเพราะว่าสิ่งที่ถนัดที่สุดคือสิ่งที่เราจะต้องรักแล้วก็ทำได้ดีที่สุดถ้าเกิด
ค่ะ
โอ้
เราทำที่
อืม
ทำได้ดีที่สุดในก้อนนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก้อนต่อไปคือคนเขาจะมองเห็นเราเอง
คุณแม่แต่ว่าแมวมองสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยต่างกันไหมเวลามุมมองที่เขามอง
อืม
อืม
เขามองเด็กอะสมมติว่าเขามอง
ต่างกัน
จะปั้นคนหนึ่งเนี่ย
หนูอะสมมติว่าพี่พจน์อานนท์สมัยก่อนมองหนูกับณตอนนี้กับถ้าเปรียบกับคุณเอสุภาชัยมองหนูอย่างเงี้ยเขา
อืม อืมอืม
มันแตก
ฉัน
จะต้องมอง
ต่าง
มองฉันมองว่าต่างกัน
แตกต่างกัน
อืม
แมวมองสมัยก่อนเนี่ยมองเพื่อที่ว่าอยากจะเอาคนเนี้ยมาปั้น
อืม
ให้ดังและเป็นดาราตามหน้าที่ของตัวเองที่จะหาคนเข้าสู่วงการบันเทิงแต่แมวมองสมัยเนี้ยฉันต้องเอาเธอมาปั้นให้ดังเพราะเธอจะสามารถทำเงินให้ฉันได้
อืมอืม ค่ะ
อืม
เออเป็นรายได้ไป
อ่ะ
เป็น
ซะอย่างนั้น
แมวแมวมองสมัยโบราณกับสมัยนี้คือคือที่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 น้องทอฟฟี่หรือว่าอีทอฟฟี่พูดเนี่ย
ธุรกิจ
<laughs> ก็ก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่บอกเลยนะคะว่า
ค่ะ
ขึ้นต้นดีดี
แมวมองสมัยก่อนกับแมวมองสมัยเนี้ยต่างกันสิ้นเชิง
เพราะ
อืม
คือแมวมองสมัยโบราณเนี่ยจะหาคนสวยคนหล่ออย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสสมัยโบราณไปเล่นหนังเล่นละครทีวีเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องพากย์เสียงเองหรือจะมีคนบอกบทอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นความสวยความหล่อต้องเป็นอันดับหนึ่งแต่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้จะต้องใช้ฝีมือมาเป็นอันดับหนึ่งความสวยความหล่อรองลงมา
เพราะว่า
อืมเพราะมัน
ทำได้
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 เพราะว่าความสวยความหล่อมันทำได้แต่ฝีมือเนี่ยมันฝึกฝนกันไม่ได้
นี่ไง
อืม
เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนะฉันบอกว่าเอาสวยเอาหล่อมาก่อนมาตั้งตั้งตั้งถ่าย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 แต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องเล่นไปสมองคิดไปจำบทได้น้ำเสียงการว้อยการนู่นการนี่มันจะต้องมีทุกอย่างเพราะฉะนั้นสมัยนี้นะคะแมวมองเขาจะหาเด็กที่มีความสามารถลองดูจากเวทีประกวดต่างๆชื่อ
อืม
ค่ะ
อะไรอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ความสามารถพิเศษมีอะไรบ้าง
เออ เหมือนนั่นแหละ วงการ
เออ
เขาจะต้องมีตรงนี้
ประกวดนี่แหละ
ใช่
ค่ะ
สวยอย่างเดียวไม่ได้
ใช่
สวยแล้วกินหญ้าก็ลงเวทีไป
ใช
ถูกต้อง
เออ
ถ้าสวยแล้วมีสมันสมองก็อยู่บนเวทีจับไมค์ต่อ
่
ใช
อ่า
คุณ
ไป
แน่นอน
แม่แล้วทำไมแมวมองถึงเปลี่ยนมาเรียกว่านักปั้น
่
ก็ก็มันดูเชยไง
มาเรียกว่าผู้จัดการดารา
ผู้จัดการดารา
เมื่อก่อนไม่เออเมื่อก่อนไม่ค่อย
ไม่ใช่ผู้จัดการดารากับนักปั้นก็คนละคนละ
คนละคน
แยกกัน
คนกันนะ
นะคนละคน
คนละคนปั้นก็ปั้นพอปั้นเสร็จปุ๊บให้คนนี้เป็นผู้จัดการคนละคนละแบบกัน
ส่ง ให้ดูแล
ค่ะ
เออ
คือก็แมวมองสมัยก่อนที่บอกว่าเอ้ยแมวมองเฉยมากเรียกแมวมองทั้งทั้งที่มันก็ความหมายเดียวกันแหละ
บันไดสยาม
ค่ะ
บันไดสยาม
เมื่อวานหนูเพิ่งจะสวนกับนัก
เออ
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 ปั้นของเมืองไทย
เออเหรอ
ใครคะ
คุณเอสุภาชัยเดินออกมาจากห้องน้ำดิฉัน
อืม
อุ๊ย
อุ้ยแต่ละ
ดิฉันตกใจปั้นไม่ทันดิฉัน
ปั้นหน้าไม่ทันเลย
นี่ก็
ยืน
จิกหน้าไม่ทันเลย
จิกไม่ทันเลย
สวัสดีครับพี่เอหนูอยากเป็นนางเอกใบใสอะค่ะ
แล้วเขาก็ด่า
เออ
เออ
พี่พี่หน่องขาอ่าอะไรนะละครเขาว่าพี่หน่อง
ใช่ไหม พี่น้อง
ไอไอเด็กๆอะไวไลท์ไฮสคูลหรืออะไรนะ
เออ โอ้โห
อ๋อโอ้โหคุณแม่ไอ้น้องใหม่และบริสุทธิ์
ไหน
โอ้ไวไลท์ไฮสคูล
ว่าคุณแม่
ไวไลท์ไฮสคูลนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
นี่นี่อะไรเนี่ย
นานมากคุณแม
ฮะสี่สิ่บปีแล้วก็ประทานโทษนะคะ
เออ
น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์อยากเล่นเหรอคะคุณแม่
ก็หมายหมายความว่าถ้าเกิดว่าหนูอยากเล่นน้องใหม่บายไลท์บริสุทธิ์ครับพี่หน่องพี่หน่องเขาจะบอกว่า
หนู เป้เป็นครูใหญ่ไหม
เดี๋ยวนี้คนมาเสนอตัวกันเยอะ
บ้า กูยังไม่ได้ทำปอบผีฟ้ายังเพิ่งมาเสนอตัว
คนมาเสนอกันเยอะอย่างเนี้ย คนเอาตัววันคนเอาตัวมาให้ดู
เออ
คนเอาโปรไฟล์มาให้ดูเด็ก อยากจะเดินเข้ามาในวงการ
นี่ไง
ทำไม
กันเยอะแยะ
อย่าง
รู้ป่ะ
มากมาย
พี่ทอฟฟี่เนี่ยก็มีคนมาบอกให้เขาเดี๋ยวพาเข้าวงการถูกป่ะ
อ่าเล่นไปเล่นไปยังไง
เออ
เออคุณว่ายังไงกับเขาที่เขาเข้ามาในกับชีวิตคุณไง
ต่อ ใครเข้ามา
ที่มีคนมาถามคุณว่าทำยังไงเขาที่จะเข้าวงการได้
อ่าอ่าอ่า
เออ เขาเห็นคุณอยู่ในวงการไง
เออเพราะเห็นคนเป็นพิธีกรเขามาถามว่าช่วยพาเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ คุณกำลังบอกว่ามีคนเข้ามาหาฉันเพื่อให้ฉันพาเข้าวงการ
อ่า
เออ
อ่า
อ๋อ ฉันบอกว่าไม่ได้หรอกค่ะคุณน้องขา พี่เองไม่สามารถพาใครเข้าวงการ ทุกวันนี้มีคนเข้ามาใน Facebook เนี่ยอย่างนี้เยอะมาก
อืมอืมอืม
เออ
ฉันบอกฉันไม่ใช่คนโด่งคนดัง ฉันเป็นคนปกติแล้วฉันก็ไม่สามารถพาใครเข้าวงการบันเทิงได้ เพราะฉันเองฉันยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเลย
ไม่เพราะว่า
ฉันจะพาเธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไง
ไม่หรอกเพราะว่าคน
มาเยอะมากด้วยนะเขาว่านะ
อืม
คนข้างนอกไงที่เขาไม่ได้อยู่ในทีวีอ่ะเขาก็
อืม
อ๋อ
จะคิดว่าคนที่อยู่ในทีวีเนี่ย
คือเป็นดาราแล้ว
คือเป็นคนที่สามารถจะเอาเขาอะเข้าไปอยู่ในทีวีได้ไง
มีเข้ามาทุกวันจริง ๆ คุณแม่
อืมมี
ส่งลงส่งรูปมาฉันบอกว่าไม่ได้ ทุกวันนี้ฉันจะกระเสือกกระสนหางานฉันเองอยู่เลย ฉันจะเอาเธอมาเป็นภาระฉันทำไม
อืม
อ๋อลดลด
เอออ่ะอย่างนี้
ฉันตอบ
ลดลด
โอเค
อย่างนี้
ของผมเนี่ยคล้ายๆกับพี่ทอฟฟี่
เออ
เออ
มีคนโทรเข้ามาเหมือนกันเยอะแยะมากมายหลายคนที่ผมไม่รู้จักแต่ที่ต่างกับพี่ทอฟฟี่คือคุณนายอภิรมณีพรโชคดีส่งเขาเข้ามา
ค่ะ อืม
ใคร
แม่มัน
แม่ผมเอง ไปคุยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อพี่จ๊อบเหรอคะเนี่ยคือคือคุณคุณคุณเจฤดีเขาเรียกเจฤดีเจ
แม่ อ่ะ
เออ
ฤดีให้โทรมาหาค่ะ คือเห็นบอกว่าเออได้เรียนการแสดงกับตั๊กบงกชเหรอคะตั๊กบงกชเขาเป็นครูสอนการแสดงเหรอคะ
เออ ใช่
สมัครคอร์สเท่าไหร่คะ
อ้าวคือใช่งั้น
อ้าว
เออใช่ใช่
ผมเวิร์กช็อปกับเขาเขาทำหนังเขาต้องมาเวิร์กช็อปให้กับผม
เออ อืม
เออ
คุณนายฤดีไปโพภาวนาไอ้โฆษณา
โฆษณาโฆษณา
เอ อไปบอกผมซะอย่างนั้นบางคนว่า
เออ
เออ
เฮ้ยคุณจ๊อบคะคุณจ๊อบรับนางแบบเพิ่มไหมคะ
อืม
รับนางแบบตอนไหนคุณไปเอาเบอร์มาจากไหนอ๋อ
เออ
เออ
คุณนายฤดีค่ะ
อีกแล้วคุณ
เอ๊ะแต่ว่า
<laughs>
แม่
คุณจ๊อบแต่คุณจ๊อบอ๋อรับครับ
เออ
แต่
เข้า
เลิศ
นางไม่ใช่นางแบบ
มาอยู่ในคอลเลกชันผมได้เลย
รับแคสรับแคส
ไม่ไม่ใช่นางแบบนะคะคือคือบอใบไม้หายไปตัวหนึ่งนางแบได้ค่ะ
นางแบ
นางแบบได้แม่
นะคะ
โอ้ตาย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 
ขา ลูกมีคำถามคือต้องถามทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้นะทั้งแม่สองคนต้องถามหน่อยว่ามันเคยมีข่าวหนูเคยฟัง
เออ
อืม
เขาบอกว่านักปั้นหรือแมวมองบางท่าน
ว่าว่า
อืม
บางท่านนะที่หนูไม่รู้ว่าใครนะเขาบอกว่าแบบมีการเอาเด็กมา
อืม
test น่ะแล้ว test แบบว่า
อ่ะ
เทสบนเตียงอะเหรอ
โอ้ คุณแม่มันเป็นเรื่องจริงป่ะหนูอยากรู้มาก
มันมี
มัน
อีเด็ก
เลย
มันก็
บางคนมันก็ยอม
มันมันก็มีบางบางคนมันก็น่าจะมีบ้างมันอยู่ที่ความสมยอมอ่ะ
บางคน มัน
แม่
คุณแม่พูดมาเลยว่ามันมีดาราบางคนที่คุณแม่รู้จักเอาเต้า
เป็นการ มันเป็นการเอาเต้าไต่
เดี๋ยว
ใส่
เออ
แม่
มีเอา
เต้าไต่ไม่เท่าไหร่หนูเคยได้ยิน
เอาไข่ดันก็มีอืม
เห็นไหมหนูเคย
เออ
อืม
ได้ยินว่า
มีมี
แมวมองบางคนไปเอาเด็กบาร์โฮสเนี่ยมาเป็นดารา
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเขาเขาสอบประวัติแล้วจากคุณ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เขาสอบประวัติแล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีเด็กแบบว่าประเภทเซลล์นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เซลล์นะ ก็ก็พอเข้ามาดูอยู่ในวงการพอพอเขารู้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้อง fade ออกไปโดยอัตโนมัติมีจริงๆ
เออใช่ดิฉัน
หรอ
อืม
แม่แล้วตอนนี้มีไหม
จะพูดดิฉันต้องพูด
มีมีอยู่มีแต่หายไปแล้วอี
คุณแม่พูดสิ
เออ
บาไม่ได้
<laughs> ชื่ออะไรนะ
มันมี
ฮะประกันตัวดิฉันด้วยนะคะ
เออ
คุณแม่รู้เรื่องดีหมดทุกอย่างจะบอกให้
ไม่มันมีมันมีอยู่ในดิฉันเนี่ยคือหลายคนเนี่ยอาจจะอาจจะ ลบภาพความทรงจำการเป็นนางงามไปแล้ว
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาจากนางงามแล้วก็ถูกแมวมองชักชวนเหมือนกัน
อืม
โดยที่ใส่ชุดกีฬาอยู่นี่แหละซ้อมกีฬาเสร็จแล้วก็ข้ามสะพานลอยมาถึงเขาก็เรียกไปประกวดไหม
อืม
หึ
ในสภาพนี้เหรอดำๆอย่างเงี้ยเหรอเอออะไรประมาณนั้นตกไปแล้วนะ
อืม อืม อืม
ค่ะแล้วไงต่อคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าพอเราก้าวเข้ามามันก็เป็นดังช่วงข้ามคืนแต่มันทำให้รู้ว่าในช่วงที่เราเก็บตัวหนึ่งเดือนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ
อืม
คือคุณสมมุติว่าอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งสวยเลยนะแล้วเราคิดว่าจะเป็นตัวเต็งอ่ะ
อืม
แต่อยู่ๆอ่ะเขาสอบประวัติขึ้นมากลายเป็นแบบถ่ายภาพนูดอ่ะ
จะเล่าให้ฟังถ้าพูดถึงเคสนี้
อย่างเงี้ยก็มี
อืม
อ่ามันมีอยู่
อืม
สมัยก่อนไม่
เดี๋ยว
มันมี
ได้เลยนะ
นี้ก็มี
เวทีอยู่เวทีหนึ่งจะเล่าให้ฟังก็มีน้องคนหนึ่งลูกสาวดิฉันเอง
ค่ะ
นะคะก็ก็ก้าวเข้ามาจากการเป็นนางแบบ
ค่ะ
แล้วเธอก็ไปถ่ายถ่ายรูปวาบหวามแต่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ไปขายตัวไม่ได้ไปอะไรนะ
อืม ค่ะ
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแบบว่าเป็นเป็นเป็น playgirl ไป showgirl อะไรทำนองเนี้ย
เออเอออ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นเวทีประกวดแล้วก็เธอก็ติดเข้าไปรอบลึก
ค่ะ อืม
แล้วก่อนวันที่จะคัดตัวนะคะก็มีเพื่อนนางงามคนหนึ่ง
แฉเลย
เอาหนังสือฉบับนี้ใช่รูปมึงไหมใช่รูปมึงไหมใช่รูปคนนี้ไหมอะไรเงี้ยเอาหนังสือฉบับเนี้ยขึ้นไปทำลายตัวเต็ง
แฉเลยใช่ไหม อืม
ว้าย
จริงๆแล้วพอจริงๆคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำความผิดอะไรนะ
จริงๆจริงๆค่ะ
แล้วก็ถ้าแล้วเด็กคนนั้นก็ต้องออกมากลับมาก็คือก็คือเข้าประกวดต่อไม่ได้
อืม เออ
นะคะจริยาสมชนะไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะเพียงแต่ว่าถ่ายชุดว่ายน้ำแค่นั้นเองแล้วก็มีมีอะไรที่มันวับวิวนิดนึง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีนางงามอีกคนที่ได้เป็นตำแหน่งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
อืม
นะคะก็แม็กคลายซึ่งเราก็รู้ๆอยู่นะคะว่าเป็นเป็นอ่าเป็นอันดับหนึ่งของ Miss Thailand World
ค่ะ
แล้วแล้วพอพอพอได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีหนังสือออกมาว่าเธอเคยผ่าถ่ายภาพเซ็กซี่ของต่างประเทศ
อืม
เธอก็ยอมรับว่านี่คืออ่าเป็นเป็น port ผลงานของเธอที่ว่าถ่ายแบบที่ต่างประเทศ และสุดท้ายทางกองประกวดก็ปลดเธอออกว่าเธอถ่าย
ค่ะ
อ้าว
ว่าวิวเกินไป แล้วก็เอาคนที่เป็นรองอันดับหนึ่งขึ้นมาขึ้นมาแทนนะคะอ่ารองอันดับหนึ่งนะคะรองอันดับหนึ่งที่ขึ้นมาแทนนะคะดิฉันสงสัยมากว่า
ค่ะ
อมส้มอยู่ข้างละลูกหรือเปล่า แก้มมันถึงได้ห้อยขนาดนี้ที่เข้ามันอันดับรองอันดับหนึ่งได้ยังไงอย่างนี้ถ้าถามว่ายุติธรรมกับน้องน้องแม็กขายไหมไม่นะคะ
เออ อืม
คือคือการถ่ายแบบการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันคืออาชีพอาชีพหนึ่งไม่ใช่การขายตัวนะคะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าเมื่อก่อนคือเราก็ต้องเข้าใจนะว่าเวทีแต่ละเวทีในการประกวดในเรื่องของแบบเนี้ยระดับประเทศเนี่ย
บางครั้งเขา
จะ
มันมีความ
อาจจะถูก
ขลัง
ศักดิ์สิทธิ์ไง
เขาอาจจะถูก
เออ
คุณแม่คุณแม่
ทำร้ายจากคนที่พาเข้ามาหรือ
มันมีความศักดิ์สิทธิ์
ในฐานะคุณแม่อยู่ใกล้ชิดพี่เอสุภาชัยน้อง
เปล่า
อืม
อืม
เคยเห็นในไอจี
ไม่ได้ใกล้ชิดมากไม่ใกล้แล้วก็คุยอ่าอ่ะ
ในไอจีพี่เอชวนคุณแม่ไปบ้านอ่ะ
เออเออมีมีค่ะค่ะ
เออหนูอยากรู้ว่าเขาดูแลเด็กยังไงการดูแลของนักปั้นดูแลดาราในสังกัดตัวเองเนี่ยดูแลกันยังไง
เขาเขาจะดูแลแบบพี่ๆน้องๆนะคะแล้วก็พี่เอสุภาชัยเนี่ยเขาก็จะบ้านหลังโตใช่ไหม
ค่ะ มีบ้านมีบ้านบัชราพร
เขามีกฎไหมกฎ
เขา ก็ก็มีไงเขาก็มีกฎเกณฑ์อ่าการการทำงานให้มันดีถ้าเกิดใครออกนอกลู่นอกทางเนี่ยเขาก็จะต้องแล้วแต่ดวงนะ
อืม
อืม
เออ
คือต้องแล้วแต่ดวงแต่ว่า เอ เนี่ยคือเขาเป็นคนมี connection กับอ่า costumer ใหญ่ๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแล้วก็แล้วก็กับผู้จัดละครเนี่ยเขาจะใช้อ่าเขาจะไว้วางใจเอสุภาชัยเขา
อืม
ค่ะ
เออ อันนั้นคือกลุ่มของแมวมอง
ค่ะ
คราวนี้เด็กที่จะให้แมวมามองเนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็นยังไงบ้าง มันจะต้องทำไง เพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยอยากจะเข้าวงการเยอะมาก
อืม
อะไรอะละ
แต่ไม่รู้ว่าจะ
มันอยากกัน
คือหมายความว่าอยากแต่ว่าเด็ก
ทำอะไร
อยากทุกคน
จะต้องไปทำตัวให้แมวมองเหรอ
เออเออ
อืม
จริงๆไม่ต้องนะ
อะไรแบบนี้
เดี๋ยวนี้เด็กทำแพท
ทำใช่ไหม
เด็กทำ
ทำ มันพยายามทำทุกอย่างที่จะกระเสือกกระสนให้คนมามอง เอาอย่างนี้ฉันเคยฉันฉันเคยไปบรรยาย
มันมีข้อยังไงบ้าง อืม
ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อืม
อ่าเด็กก็จะรู้ว่าเออเราทำงานตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ
พอเราบรรยายเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเด็กบางกลุ่มบางพวกบางคน
อืม
วิ่งเข้ามาหาเรา
ค่ะ
แล้วก็ present ตัวเองเสนอตัวเองโปรไฟล์ตัวเองอย่างนี้
ยังไงยังไง
หรือว่าบางคนก็พูดเลยว่าพี่ผมผมเนี่ยผมเคยผมเคยไปถ่ายรูปมาไปเคยไป cast ไอ้นี่มา
เออ
ผมผมอยากเป็นนายแบบพี่
อย่างงี้เลย
ผมอยากเป็นดาราผมต้องทำไงบ้างพี่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหาเราอย่างนี้เลยนะ
เออ
อืม
เออ อย่าง
อ๋อ
จริงๆน้องเขาเข้ามาอย่างนี้ตรงประเด็นเลย
เงี้ย
แต่ว่ายิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยมันมันอยู่ที่ดวงด้วยนะ
มี คือบาง บางคนก็ได้บางคนก็ไม่
เออ
ใช
ได้
บางคนก็ถู
่
คือบาง
กปลูกฝังมาตั้งแต่พ่อแม่แล้ว
แล้วมันเข้ามาผิดไงเสือกเข้ามาหาอีท็อฟฟี่ไง
เออ
กูไม่มีปัญญาพาไปหรอกค่ะ
เหมือน เหมือนเอสุภาชัยเขาเปิดผับใช่ไหมผับ
ค่ะ
ค่ะ
แถวแถวรังสิตเนี่ย
ค่ะ
นะคะก็อ่าวันไหนที่เอสุภาชัยเขาลง ไอ จี ว่าเขาจะเจอกันที่รังสิตนะที่ผับที่อะไรต่ออะไรเงี้ย
อืมอืม
คนจะแน่น
ก็คือเด็กผู้ชายที่ว่าหน้าตาดีก็จะแต่งหน้าเซ็ตผมกันแน่นร้านเลยเพราะเพื่อเพราะว่าจะได้เห็นเอสุภาชัยมองพี่บอกเลยนะคะว่าในวงการตอนนี้นะคะวงการตอนนี้คุณจะคุณฟังพี่ไว้เลยนะ
โอ้โฮ
ค่ะ
อืม
คือคุณไม่ต้องแต่งหน้าทำผมคุณไม่ต้องไปทำอะไรเอาใสๆแบบนั้นไป
อืม
คือเขาจะมองเขาจะมองตรงความใสเขาคนที่เป็นแมวมองและบริษัทจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เขาจะดูรู้ว่าคนนี้แต่งขึ้นหรือแต่งไม่ขึ้น
คือเขาสามารถให้เขาสามารถใส่ไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่เออ
คือบางคน ใช่เขาอยากเป็น
เข้าไปได้
คือคือคุณจะต้องไปแบบขาวๆเขาจะเอาสีม่วงสีเขียวสีฟ้าใส่เข้าไปเขาต้องทำได้แต่คุณเต็มเต็มไปขนาดคุณเป็นสีแดงไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาสีชมพูหรือสีขาวใส่ไปไม่ได้
อืมอืม
ยาก
เออมันยาก
มันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการที่ว่าอยากจะเป็นดาราพี่บอกว่าแสดงความสดใสการกล้าแสดงออกและความสามารถพิเศษแค่นั้นพอแล้วอย่า
ค่ะ
present เยอะจนเกินไปอะไรก็แล้วแต่ที่หยิบยื่นไปเนี่ยจะบอกให้มันจะกลายเป็นของไม่มีค่า
นั่นไง
อะไรถ้าเขาอยากได้นิ่งๆเขาจะไขว่คว้าหามาเอง
คือบาง
อืมอืมอืม
บางครั้งเนี่ยแต่งหน้าเต็มไปก็จริงแต่ว่าบุคลิกภาพเนี่ยมันสร้างตรงนั้นไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่ได
มันไม่ได้
้
ถ้าเดินแต่ละคนก็
นะ
ได้
ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเบรกหน้าพี่จะมาดูว่าดารานักร้องแล้วแก้วเสียงแล้วก็สันดานมันมีความเกี่ยวข้องผูกมัดกันยังไงอ่า
อืม ใช่ใช่ใช่มันต้องมีความสัมพันธ์กันอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรามาสรุปอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ตอนนี้พิธีกรเต็มแล้วนะคะเขาไม่รับนะคะ <laughs>
ค่ะเต็ม